สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆ จากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า แค่บาร์โค้ดเล็กๆ ที่แปะอยู่บนบัตรเลือกตั้งเนี่ย อาจจะเป็นชนวนระเบิดลูกใหญ่ที่ทำให้การเลือกตั้งระดับชาติครั้งล่าสุด เป็นโมฆะได้ทั้งหมดเลย วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกเลยค่ะว่าไอ้เรื่องบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งเนี่ยตกลงมันเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้น เรามีข้อมูลอยู่เต็มมือเลยค่ะ ทั้งข่าวจากหลายสำนัก ตั้งแต่แนวหน้าไทยรัฐมติชนไทย พี บี เอส ไปจนถึง The Standard แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกจากวิกิพีเดีย แถมยังมีทีเด็ดคือบทความวิจัยที่เจาะลึกบทบาทขององค์กรอิสระ ที่กำลังจะเข้ามาเป็นตัวละครหลักในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ภารกิจของเราก็คือแกะรอยเรื่องทั้งหมดนี้ให้กระจ่าง ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครขยับตัวทำอะไรบ้าง แล้วใครกันที่จะเป็นคนชี้ขาดเรื่องนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มองเผินๆ เหมือนเป็นแค่ประเด็นทางเทคนิคนะครับ แต่พอขุดลึกลงไปจะเห็นว่ามันโยงใยไปถึงหลักการพื้นฐานที่สุดของประชาธิปไตยเลย คือเรื่องการลงคะแนนลับ และมันยังไปเกี่ยวพันกับบรรทัดฐานคำตัดสินในอดีตที่สำคัญมากๆ รวมถึงการทดสอบบทบาทขององค์กรอิสระที่กำลังจะถูกสังคมจับตามองอย่างหนักด้วยครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มแกะกันที่ปมแรกเลย ปัญหาของบาร์โค้ดกับ คิว อาร์ code บนบัตรเลือกตั้งปี หกเก้า เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ อ่านข่าวมาหลายที่ก็เห็นตรงกันว่าบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบ ทั้งสีชมพูสำหรับบัญชีรายชื่อ แล้วก็สีเขียวสำหรับสสเขต มันมีรหัสพวกนี้อยู่ แต่ที่น่าสนใจคือในโซเชียลมีเดียกับผู้เชี่ยวชาญหลายคนโดยเฉพาะที่ไทย พี บี เอส รายงาน เขาบอกว่ารหัสพวกเนี้ยไม่ใช่รหัสธรรมดา แต่มันคือ Unique Running Number
ซึ่งคำว่า Unique Running Number นี่แหละครับเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย มันแปลตรงตัวก็คือหมายเลขกำกับเฉพาะที่ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละใบ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามีบัตรเลือกตั้งล้านใบ ก็จะมีรหัสที่ไม่ซ้ำกันเลยล้านรหัส ซึ่งมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับการเลือกตั้งครั้งก่อนๆที่บัตรในเล่มเดียวกันมักจะใช้รหัสชุดเดียวกัน เพื่อบอกว่ามาจากหน่วยไหน แต่ไม่ได้แยกรหัสเป็นรายใบแบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเหมือนกับบัตรคอนเสิร์ตหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แต่ละใบมีเลขของตัวเองโดยเฉพาะเลยเหรอคะ แล้วการที่มันมีเลขเฉพาะตัวเนี่ยแหละค่ะที่กลายเป็นปัญหาใหญ่เหรอคะ
ถูกต้องครับ จุดที่น่ากังวลจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ การมีรหัสเฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละใบ ในทางเทคนิคแล้วมันเปิดช่องให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปยังต้นขั้วบัตรได้ ซึ่งที่ต้นขั้วบัตรมันมีข้อมูลว่าใครเป็นคนรับบัตรใบนั้นไป และนั่นคือจุดที่อาจจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า และพรบเลือกตั้งสสมาตรา เก้าสิบหก ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนและเป็นหัวใจสำคัญว่า การลงคะแนนต้องเป็นการลงคะแนนโดยตรงและลับ คำว่าลับนี่แหละครับคือประเด็น
เดี๋ยวสิคะ แต่กกตเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนี่นา เห็นเขาบอกว่าไอ้รหัสพวกเนี้ยมีไว้เพื่อป้องกันการปลอมแปลงบัตร แล้วถึงจะสแกนได้ แต่ในทางปฏิบัติต้นขั้วกับตัวบัตร มันถูกฉีกออกจากกันแล้วเก็บแยกกันคนละที่เลยนะ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยรัดกุมมาก โอกาสที่จะมีคนไปจับคู่บัตรกับต้นขั้วเพื่อดูว่าใครเลือกใคร แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ฟังดูเผินๆก็สมเหตุสมผลนะคะ ความกังวลนี้มันเป็นเรื่องจริงจังหรือว่าเป็นแค่ทางทฤษฎีมากกว่ากันค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบของคำถามนี้พาเราย้อนกลับไปสู่บทเรียนที่แพงมากในประวัติศาสตร์การเมืองไทย นั่นคือการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะทั้งประเทศเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเหตุผลที่ทำให้เป็นโมฆะไม่ใช่เพราะมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่ามีคนแอบไปเห็นการลงคะแนนของคนอื่นจริง ๆ แต่เป็นเพราะการจัดคูหาเลือกตั้งที่กกตชุดนั้นจัดให้ผู้ลงคะแนนหันหลังออกมาด้านนอก
เดี๋ยวนะคะ คือการเลือกตั้งล้มทั้งประเทศไม่ใช่เพราะว่ามีความลับรั่วไหล แต่เป็นเพราะว่าอาจจะรั่วไหลได้แค่นั้นเลยเหรอคะ โอ้โห นั่นเป็นบรรทัดฐานที่เข้มงวดมากเลยนะ
เข้มงวดมากครับ และนี่คือบรรทัดฐานสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญที่ถูกวางไว้เลย คือโครงสร้างของระบบการเลือกตั้งทั้งหมด ต้องถูกออกแบบมาให้ปิดทุกช่องโหว่ที่อาจนำไปสู่การละเมิดความเป็นส่วนตัวในการลงคะแนนได้ทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดความเสียหายขึ้นจริง แค่ตัวระบบมันเอื้อให้รู้ได้ หรือมีโอกาสที่จะรู้ได้ ก็อาจถือว่าขัดต่อหลักการลงคะแนนโดยตรงและลับตามรัฐธรรมนูญแล้ว ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของข้อโต้แย้งในปัจจุบัน ไม่ว่ากกตจะยืนยันว่าเก็บแยกกันดีแค่ไหน แต่ถ้าในทางทฤษฎี ระบบมันเปิดช่องให้ตรวจสอบย้อนกลับได้ มันก็เข้าข่ายความเสี่ยงตามบรรทัดฐานปี สองห้าสี่เก้า ทันที
โอ้โห พอโยงกับคดีปี สี่เก้า แล้วเรื่องนี้ดูหนักขึ้นมาทันทีเลยนะ จากแค่เรื่องบาร์โค้ดกลายเป็นเรื่องที่อาจจะสั่นคลอนการเลือกตั้งได้ทั้งระบบเลยอะแล้วความน่ากังวลระดับนี้เอง ก็ไม่แปลกที่เรื่องจะส่งต่อไปยังองค์กรอิสระอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันมีความเป็นไปได้ที่จะขัดรัฐธรรมนูญในระดับที่ซีเรียสมาก จนเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องไปถึงมือขององค์กรอิสระเพื่อทำการตรวจสอบ ซึ่งก็ตามข่าวเลยครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน สาม คำร้องหลักๆ จากคุณภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋น คุณทันกวินรัฐวัฒน์อังกูล แล้วก็ตัวแทนประชาชนอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินก็ขยับตัวเร็วมากนะคะ เห็นว่าส่งหนังสือให้กกตชี้แจงกลับมาภายใน เจ็ด วัน การขีดเส้นตาย เจ็ด วันแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
เพื่อให้เข้าใจความสำคัญของการขีดเส้น เจ็ด วันนี้นะครับ เราต้องดูข้อมูลที่ลึกกว่าแค่ข่าว จากบทความวิจัยที่เรามีอยู่เนี่ยทำให้เห็นภาพว่าโดยปกติแล้ว ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เพื่อแก้ความเดือดร้อนให้ประชาชน แต่ภาพจำในอดีตที่งานวิจัยชี้เห็นก็คือบทบาทของผู้ตรวจการเองมักจะเป็นเชิงรับหรือ reactive คือต้องรอให้มีคนมาร้องเรียนก่อนถึงจะเริ่มขยับ แล้วก็มีข้อสังเกตว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งส่วนใหญ่มักมีภูมิหลังเป็นอดีตข้าราชการระดับสูง ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะประนีประนอมกับหน่วยงานรัฐด้วยกัน
อ่าฮะ เหมือนเป็นหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียน แต่การขีดเส้นตาย เจ็ด วันให้กกต ซึ่งเป็นองค์กรอิสระระดับเดียวกันเนี่ย ฟังดูไม่เหมือนการประนีประนอมเลยนะคะ ออกจะแข็งกร้าวด้วยซ้ำ
ไม่เหมือนเลยครับ และนี่คือสัญญาณที่น่าจับตามองมาก มันอาจจะสะท้อนถึงการเปลี่ยนบทบาทครั้งสำคัญก็ได้ ยิ่งพอไปดูบทสัมภาษณ์ของผู้ตรวจการแผ่นดินท่านหนึ่งคือพลเอกอิสระสรยุทธสงวนโภไคยที่ให้สัมภาษณ์กับ The Standard ท่านพูดชัดเจนมากครับว่าหากกกตไม่ชี้แจงตามกำหนดเวลา จะถือว่าไม่ประสงค์จะชี้แจง และทางผู้ตรวจการจะพิจารณาเรื่องจากข้อมูลที่มีอยู่เอง เพื่อไม่ให้กระบวนการล่าช้า นี่คือท่าทีที่เชิงรุกหรือ proactive มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
คำว่าเชิงรุกนี่หมายความว่ายังไงคะ ในทางปฏิบัติ
ในทางปฏิบัติมันคือการใช้อำนาจที่รัฐธรรมนูญให้ไว้อย่างเต็มที่ครับ รัฐธรรมนูญให้อำนาจผู้ตรวจการสามารถหยิบยกเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะขึ้นมาพิจารณาเองได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาร้อง หรือที่เรียกว่า own motion power การกำหนด deadline ที่ชัดเจน และส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าต่อแม้ไม่ได้รับคำชี้แจง มันคือการแสดงออกว่าผู้ตรวจการมองว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นสาธารณะที่สำคัญ และจะจัดการอย่างรวดเร็วไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อ ซึ่งต่างจากภาพจำในอดีตพอสมควร
สมมุติว่าได้รับคำชี้แจงจากกกตหรือไม่ได้รับก็ตาม ที่ประชุมของผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งตอนนี้มีสองท่านคือคุณทรงศักดิ์สายเชื่อ และพลตำรวจเอกสรยุทธสงวนโภไคย
จะต้องมาพิจารณากับว่าคำร้องนั้นมีมูล หรือไม่มีมูล ถ้าที่ประชุมเห็นว่ามีมูล คือมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการกระทำของกกตอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญจริง ก็จะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดต่อไปครับ แต่ถ้าที่ประชุมลงความเห็นว่าไม่มีมูลก็จะสั่งยุติเรื่อง ซึ่งงั้นตอนนี้แหละครับคือด่านแรกที่สำคัญที่สุด
เข้าใจแล้วค่ะ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่อยู่ในมือของผู้ร้อง สาม คนกับผู้ตรวจการแผ่นดินเท่านั้นใช่ไหมคะ เพราะเห็นการเคลื่อนไหวจากภาคส่วนอื่น ๆ ในสังคมเยอะมาก เหมือนเรื่องนี้มันกระจายตัวออกไปในวงกว้างและ
ถูกต้องครับนี่ไม่ใช่การต่อสู้ของคนไม่กี่คน แต่กลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก อย่างที่ข่าวจากมติชนกับไทยโพสต์รายงาน เราจะถึงการเคลื่อนไหวจากกลุ่มนักศึกษา เครือข่าย เก้า สถาบันเลยนะครับ ที่เขาไม่รอผู้ตรวจการแผ่นดิน แต่เลือกที่จะยื่นฟ้องกกตต่อศาลปกครองกลางโดยตรงเลย
โห มีนักศึกษาเข้ามาแล้วหนึ่ง แล้วยังมีกลุ่มอื่นไหมคะ
มีครับ และเป็นกลุ่มที่หนักแน่นมากด้วย นั่นคือกลุ่มนักวิชาการ มีคณาจารย์จากนักกฎหมายถึง สองร้อยเก้า คน ร่วมกันลงชื่อในแถลงการณ์เรียกร้องให้กกตออกมาชี้แจง สี่ ประเด็นปัญหาใหญ่ ๆ ที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้ การที่นักวิชาการด้านกฎหมายออกมาเคลื่อนไหวเป็นกลุ่มใหญ่แบบนี้ มันยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้กับข้อกังวลทางกฎหมายมากขึ้นไปอีกครับ
จากนักศึกษาไปถึงนักวิชาการ ตอนนี้เรื่องมันดูจริงจัง แล้วมีหลักการมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วภาคประชาสังคมล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ถึงเรื่องความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณแผ่นดินด้วย
โอ้โห นี่มันขยายวงไปเรื่อย ๆ เลยนะ จากเรื่องบาร์โค้ดไปสู่หลักการรัฐธรรมนูญ ไปสู่ความน่าเชื่อถือของนักวิชาการ แล้วก็ไปถึงเรื่องงบประมาณ แล้วฝั่งการเมืองล่ะคะพรรคต่างๆ ว่ายังไงบ้าง
ฝั่งการเมืองก็นิ่งเฉยไม่ได้ครับ ทั้งพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาชน และพรรคเพื่อไทยต่างก็ประกาศว่าจะดำเนินการทางกฎหมายในเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีบุคคลอื่นๆ อีกมากทั้งสวสำรอง ทั้งทนายความอิสระ แล้วก็มีสีสันที่สุดก็คงเป็นนักการเมืองอย่างคุณมงคลกิตติสุขสินธารานนท์
คนนี้เห็นข่าวแล้วค่ะ ถึงกับท้ากกตต่อยมวยการกุศลเลย คือนอกจากภาพที่มันดูเหนือจริงมากๆแล้วเนี่ย แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงระดับของความอึดอัดคับข้องใจที่คนในสังคมมีต่อกกตได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตความเชื่อมั่นต่อองค์กรจัดการเลือกตั้ง มันไม่ได้มาจากเสียงของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่มันดังมาจากแทบทุกภาคส่วนในสังคมพร้อม ๆ กันเลย ทั้งนักศึกษา นักวิชาการ ภาคประชาสังคม นักการเมือง มันทำให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ข้อถกเถียงทางเทคนิคอีกต่อไป แต่เป็นคำถามใหญ่ถึงความน่าเชื่อถือของกระบวนการทั้งหมด
แล้วการที่ทุกคนแห่กันไปยื่นเรื่องหลายช่องทางขนาดนี้ ทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินที่อาจจะส่งต่อไปศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งศาลปกครองที่นักศึกษายื่นฟ้องโดยตรง มันจะทำให้เรื่องมันยุ่งเหยิงซับซ้อนขึ้นไปอีกไหมคะ
ซับซ้อนขึ้นมากแน่นอนครับ การมีคดีที่เกี่ยวข้องกันอยู่ในหลายศาลหลายองค์กรทำให้สถานการณ์ทั้งในทางกฎหมายและการเมืองตอนนี้ ซับซ้อนและคาดเดาได้ยากมาก แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง มันก็สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนและกลุ่มต่างๆ พยายามใช้ทุกกลไกการตรวจสอบที่มีอยู่ในระบบ เพื่อทวงถามความโปร่งใสและความรับผิดชอบ ซึ่งก็เป็นสัญญาณของการตื่นตัวของภาคพลเมืองที่น่าสนใจครับ
สรุปภาพรวมของสถานการณ์ณตอนนี้ก็คือ กกตกำลังถูกกดดันอย่างหนักจากทุกทิศทุกทาง ให้ชี้แจงเรื่องบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งให้สิ้นสงสัย โดยมีผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นตัวกลางสำคัญ ที่อาจจะส่งเรื่องชี้ขาดไปยังศาลรัฐธรรมนูญ และทั้งหมดนี้ก็มีชะตากรรมของการเลือกตั้งทั้งประเทศเป็นเดิมพัน โดยมีเงาของคดีเลือกตั้งโมฆะปี สองห้าสี่เก้า ทาบทับอยู่อย่างชัดเจน
ถูกต้องครับ เรากำลังเห็นการทดสอบบทบาทครั้งสำคัญของสององค์กรอิสระเลย หนึ่ง. คือกกตเองที่ต้องพิสูจน์ให้สังคมเชื่อมั่นให้ได้ ว่าระบบที่ตัวเองออกแบบมานั้น สุจริตเที่ยงธรรม และที่สำคัญคือลับจริง ๆ ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ และ สอง คือผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่กำลังอยู่ในจุดที่ต้องแสดงบทบาทเชิงรุก เพื่อพิทักษ์ประโยชน์สาธารณะ ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากภาพจำเดิมๆที่เราเคยมีต่อองค์กรนี้
นั่นสินะคะ มันเหมือนกับว่าทั้งสององค์กรกำลังถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องแสดงจุดยืน และประสิทธิภาพของตัวเองออกมาให้สังคมเห็น
จุดท้ายที่น่าขบคิดต่อนะครับ งานวิจัยที่เราอ้างถึงได้ชี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า
จุดอ่อนหนึ่งของผู้ตรวจการแผ่นดินในอดีต คือกระบวนการสรรหาและภูมิหลังของผู้ดำรงตำแหน่ง ที่มักจะมาจากระบบราชการเดิม ซึ่งอาจจะมีวัฒนธรรมองค์กรบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากการตรวจสอบแบบเข้มข้น คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ขบคิดต่อก็คือ ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนและมีแรงกดดันทางการเมืองสูงขนาดนี้ สถาบันผู้ตรวจการแผ่นดินจะสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดเชิงโครงสร้างและวัฒนธรรมองค์กรแบบเดิมๆเพื่อทำหน้าที่พิทักษ์ประโยชน์สาธารณะได้อย่างที่รัฐธรรมนูญคาดหวังไว้จริงหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว อิทธิพลจากโครงสร้างเดิมๆจะยังคงส่งผลต่อการตัดสินใจในเรื่องที่อาจจะพลิกชะตากรรมของการเลือกตั้งของทั้งประเทศได้
เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงการถกเถียงเรื่องเทคนิคของบาร์โค้ดหรือรหัสบนบัตรเลือกตั้งเท่านั้น แต่สะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ของความไว้วางใจหรือ trust ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของระบอบประชาธิปไตย ความโปร่งใสคือกุญแจสำคัญ การกระทำใด ๆ ขององค์กรที่มีอำนาจ ไม่เพียงแต่ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น แต่ต้องทำให้เห็นว่าถูกต้องและโปร่งใส Justice must not only be done, but must also be seen to be done เพื่อไม่ให้เกิดข้อกังขาในใจประชาชน หน้าที่ของการตรวจสอบ กลไกการตรวจสอบถ่วงดุล checks and balances ไม่ว่าจะมาจากองค์กรอิสระ หรือจากภาคประชาชน เป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้ระบบดำเนินไปได้อย่างสุจริต การตื่นตัวของประชาชนในเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า สังคมไม่เพิกเฉยต่อความเสี่ยงที่จะเกิดความไม่เป็นธรรม บทเรียนจากอดีต ประวัติศาสตร์ เช่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีไว้เพื่อเตือนใจไม่ให้เราเดินซ้ำรอยความผิดพลาด การออกแบบระบบต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นในทุกมิติ ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายทางเทคนิค แต่ต้องเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้คนด้วย
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ